ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำแอปที่บันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นวิดีโอนะครับ ก็ วิธีโหลดก็เข้ามา ที่ Google Chrome นะครับ แล้วผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างครับ ให้ เข้ามาเลยครับ แล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปนะครับผม แต่มันจะไม่ถาวรนะครับ ถ้าถาวรมันต้องซื้อนะครับ เราจะใช้ได้ สามสิบ วัน เราพอโหลดมาเสร็จแล้ว มันก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้ฮะ ถ้าเรากด กดเข้าไปเลย แล้วก็จะมาแบบนี้ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ได้ไฟล์นี้มา เรากดเข้าไปเลยครับ ติดตั้งอันนี้ครับ แล้วก็สองอันนี้นะครับ ติดตั้ง ติดตั้งแบบ โปรแกรมปกตินะครับ ก็ พอเรากดติดตั้งมาแล้ว เราลองเปิดโปรแกรมดูนะครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมหน้ามาขึ้นมา ถ้าเราจะอัดวิดีโอให้เรากดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้กดเข้าไป มันจะเด้งขึ้นมา ให้เรา กดบันทึกหน้าจอ วิดีโอนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจแล้วก็ อยากได้ก็เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ